รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
การเดินเท้าสำรวจแกะรอย เป็นวิธีที่คณะสำรวจนำมาใช้ เพื่อหาเส้นทางการเดินของสัตว์ป่า เป้าหมายโดยหวังที่จะใช้เส้นทางที่มันเดินในการค้นหารัง พื้นที่ที่สำรวจ เป็นพื้นที่ติดแม่น้ำเพชรบุรี ซึ่งมีลักษณะเฉพาะเหมาะสมต่อการอยู่อาศัยและการวางไข่ของสายพันธุ์ที่อยู่คู่กับโลกนี้มาตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์ แต่วันนี้พวกมันอยู่ในภาวะวิกฤตใกล้สูญพันธุ์ ภารกิจของคณะสำรวจในครั้งนี้ คือการตามหารังจระเข้สยาม จระเข้น้ำจืดหรือจระเข้สยาม หรือจระเข้บึงตามธรรมชาติ จัดเป็นสัตว์ป่าที่อยู่ในภาวะใกล้สูญพันธุ์อย่างยิ่ง หรือ Critically Endangered Species ตามบัญชีแดงชนิดพันธุ์ที่ถูกคุกคามขององค์การระหว่างประเทศ เพื่อการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ หรือที่เรียกสั้นๆว่า IUCN Red List ซึ่งอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานถือเป็นพื้นที่หนึ่งในไม่กี่แห่งของไทย ที่ยังพบประชากรจระเข้สยามตามธรรมชาติ แก่งกระจานสู่มรดกโลกตอน จระเข้สยามแห่งลุ่มน้ำเพชรบุรี แม่น้ำเพชรบุรีมีต้นกำเนิดจากเทือกเขาสูง ใกล้ชายแดนไทยเมียนมา โดยไหลมารวมกับแม่น้ำบางกลอยและลำน้ำสาขาต่างๆในเขตอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน
แม่น้ำเพชรบุรีเป็นแม่น้ำค่อนข้างใหญ่ แต่ว่าโดยตัวแม่น้ำหลักนี่มาจากแม่น้ำบางกลอย ซึ่งไหลจากทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ลงมาจบกับแม่น้ำเพชรบุรีอยู่ประมาณเหนือหมู่บ้านโป่งลึกบางกลอย ก็แม่น้ำเพชรบุรีเองก็มีลำห้วยสาขาอีกหลายห้วย อย่างห้วยตะเกนโพตะเกนพาดู ก็ไหลมาจบกับแม่น้ำบางกลอย แล้วก็ไหลไปทางทิศตะวันออก มาลงเขื่อนแก่งกระจานก่อนลงเขื่อนแก่งกระจานก็จะมีห้วยแม่ประโดนอีกห้วยแม่เสลียงที่ไหลมาบรรจบอีก เพราะฉะนั้นลุ่มแม่น้ำเพชรบุรีเนี่ยเลยค่อนข้างเป็นลุ่มน้ำค่อนข้างใหญ่ครับก็อำนวยประโยชน์ให้กับคนในระดับภาคเนี่ยได้สบายครับ
ทุกๆปีในช่วงเดือนมิถุนายน เป็นช่วงการวางไข่ของจระเข้สยาม คณะสำรวจที่เป็นการทำงานร่วมกันระหว่างฝ่ายวิชาการอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานและสมาคมอนุรักษ์สัตว์ป่า WCS ประเทศไทย จะลงพื้นที่การตรวจสอบการทำรังวางไข่ และนี่เป็นการตรวจสอบครั้งแรกของปี 2563 การเข้าสำรวจไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะต้องเดินเลาะป่าไปตามแม่น้ำ และบางช่วงต้องข้ามน้ำเข้าไป การสำรวจจึงจำเป็นต้องใช้เรือยาง แต่ในป่าลึกอุปกรณ์ทุกอย่างที่นำไปด้วย ต้องแบกเข้าไปรวมถึงเรือยางน้ำหนัก 80 กิโลกรัมลำนี้ วิธีที่สะดวกที่สุดคือการนำเรือยางลงแม่น้ำที่ใกล้ที่สุด แล้วค่อยพายเรือทวนน้ำขึ้นไป สมทบกับคณะสำรวจอีกส่วนที่เดินเท้าขึ้นไปรอ หลังใช้เวลาสูบลมสักพัก เรือยางก็พร้อมที่จะลงน้ำแม้การพายเรือทวนน้ำขึ้นไปในช่วงนี้ อาจจะไม่ลำบากนัก แต่การเดินทางยังคงมีอุปสรรคจากแก่งหินในแม่น้ำ เมื่อถึงแก่งก็ต้องเปลี่ยนจากการพายเรือ เป็นการลากเรือด้วยแรงคนทวนน้ำขึ้นไปแทน หลังจากผ่านอุปสรรคมาจนถึงพื้นที่เป้าหมาย คณะสำรวจก็แบ่งการทำงานออกเป็น2ชุด ชุดแรก เดินขึ้นไปบนเนินเขา ซึ่งเป็นที่ทำกินของชาวบ้าน โดยใช้โดรนบินหาร่องรอยการทำรังจากทางอากาศ
เดี๋ยวให้ว00นะงดการใช้แหวนสักระยะเพราะเดี๋ยวจะเอาอากาศยานขึ้น
รับทราบ
61ครับซึ่งตอนนี้เราก็ใช้อากาศยาน เป็นโดรนนะครับ บินขึ้นไปดูภาพด้านบนช่วยให้เรา เขาเรียกนะครับประหยัด คนที่จะครอบคลุมพื้นที่ได้คร่าวๆ นะครับ ในกรณีที่เราเห็นจุดที่ว่าอาจจะเป็นพื้นที่ที่เขาทำรังนะฮะซึ่งปกติแม่จระเข้ก็จะเปิดเป็นวงกว้างพื้นที่กว้างให้เราสามารถ เห็นได้ จากโดรนนะฮะแล้วเราก็ใช้คนเข้าไปสำรวจ ยืนยันละเอียดอีกทีหนึ่ง
ทีมสำรวจอีกชุด พายเรือเลาะไปตามริมน้ำ เพื่อมองหาร่องรอยที่จระเข้ขึ้นจากน้ำซึ่งอาจเป็นทางที่มันขึ้นไปทำรัง
ข้างบนเป็นยังไงบ้างครับ
ค่อนข้างรกค่อนข้างรกเดี๋ยวกำลังจะเตรียมตั้งฐานมี
ทีมนี้กำลังล่องเรือแล้วครับ เริ่มล่องเรือตามลำน้ำขึ้นไปเรื่อยๆ
หลังสำรวจทางเรือได้ไม่นาน สำเนาเจริญสุขหรือครูเนา
ทางลง
หนึ่งในคนที่ร่วมสำรวจจระเข้ทุกปี ก็ขอลงจากเรือ
ไม่ถ้าเรา
เพื่อเดินตรวจสอบรอยริมชายฝั่ง โดยให้คนอื่นๆล่องเรือหาต่อไป เราล่องเรือมาจนถึงบริเวณที่จระเข้ทำรังเป็นประจำ แต่ ไม่พบร่องรอยการขึ้นลง คณะสำรวจ จึงเปลี่ยนเป็นการเดินเท้าตรวจหาร่องรอย
รูปไปรูปไปต้องมีอะไร
หลังจากเดินหากันอยู่พักใหญ่
อยู่ตาม
ครูเนา ที่เดินตามมาสมทบ ก็พบร่องรอยบางอย่าง
อย่างนี้คือไม่แน่ชัดเพราะว่าเราไม่เห็น รอยเล็บใช่ไหม แต่สันนิษฐานว่าใกล้เคียงเพราะว่า ไอ้พวกนี้มันท้องมันจะแบนว่าไม่เหมือนสัตว์ทั่วไปไง มันจะลูดท้องขึ้นไปเนี่ย มันจะลื่นมันจะเรียบ แต่ตรงนี้ก็น่าสงสัยว่าเพราะเรามันเลื่อมไง แล้วก็มันโดนฝนพอโดนฝนชับเนี่ยคือร่องรอยเล็บมันหาย ไม่ค่อยดูอีก
แต่รอยที่พบเป็นรอยเก่า ซึ่งหากเป็นทางที่จระเข้ขึ้นลงไปทำรัง น่าจะมีร่องรอยการเดินเป็นประจำ ย้อนกลับไปเมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมปี 2562 คณะสำรวจจระเข้สยามได้เดินทางเข้าสำรวจพื้นที่หลังได้รับรายงานพบการทำรังวางไข่ของจระเข้ซึ่งเป็นบริเวณที่พบการทำรังวางไข่เป็นประจำ
ปีที่แล้วเนี่ยเราได้รับแจ้ง จากเจ้าหน้าที่นะครับ พอตอนเราไปถึงเนี่ย ก็ปรากฏว่ามันเหลือแต่ซากเปลือกไข่ที่เราไปเห็น
แม้ไข่ส่วนใหญ่ในรังจะถูกกินไปแล้วแต่เมื่อตรวจสอบยังพบไข่หลงเหลืออยู่อีกหนึ่งฟองในรังคณะสำรวจจึงเริ่มเก็บข้อมูลและเตรียมช่วยเหลือไข่เพื่อนำไปฟัก
ปกติเนี่ยเราก็จะดูว่ามีร่องรอยแม่จระเข้อยู่หรือเปล่าหรือบางทีเนี่ยแม่จระเข้อยู่ตรงนั้นหรือเปล่าเราก็ต้องดูเพราะบางปีเนี่ยแม่เขาก็จะเฝ้าอยู่การประเมินอายุรังเนี่ย ก็เป็น step แรกๆที่มีความสำคัญ เพราะว่าถ้าเราผลีผลามเข้าไปปุ๊บในขณะที่แม่จระเข้ยังไม่วางไข่เข้าไปเนี่ย มันอาจจะ คือมันเป็นรังที่ใหม่มากมันอาจจะเป็นการรบกวนแล้วก็ทำให้แม่จระเข้อาจจะต้องสร้างรังใหม่อีกรังหนึ่งแต่ถ้าเราดูแล้วเนี่ยมันเป็นรังที่มีอายุบ้างแล้วเศษวัสดุ เริ่มแห้งแล้วอะไรต่างๆนะ มีความเป็นไปได้สูงที่แม่จระเข้จะขึ้นไปบนเนินรังแล้วก็วางไข่เข้าไปแล้ว ซึ่งตรงนี้เนี่ย ก็โอกาสที่แม่จระเข้จะทิ้งรังก็จะ ไม่ได้เสี่ยงเหมือนกับกรณีแรกที่ว่ารังเป็นรังใหม่ๆ เราก็ จะสามารถ ที่เข้าไปตรวจสอบ เข้าไปวัดไปเก็บข้อมูลต่างๆที่รังได้โดยที่ไม่ต้องกังวลมากครับ การวัดที่เรา ทำเป็นปกติก็คือวัดขนาดความสูงความกว้างจุดที่กว้างที่สุดของรังเพื่อดูกะ ขนาดของเนินรังคร่าวๆใช่ไหมครับประเภทของวัสดุ เขาใช้วัสดุอะไรเก่าใหม่ไหม บางครั้งบางปีก็จะมีเศษไม้บ้างบางปีก็ไม่มีเลยนะครับแล้วแต่จุดที่เขาใช้ทำรังตำแหน่งค่าพิกัด นะครับ ความสูงจากระดับน้ำทะเลระยะห่างจากแม่น้ำ ตัวแม่น้ำสายหลักอะไรเงี้ยครับซึ่งมัน จะสัมพันธ์กับการตัดสินใจของแม่จระเข้ที่จะทำรังตรงนั้นการเช็คจำนวนไข่ อันนี้มันเป็นข้อมูลที่เราจำเป็นจะต้องดูว่า ไข่ได้รับการผสม หรือไม่อย่างเงี้ยเราก็ต้องเปิดรังอยู่แล้วเพราะฉะนั้น เราก็ ทำการ เปิดขึ้นมาเพื่อพิสูจน์ดูว่ามันมีการผสมไหมไข่แต่ละปีมีการผสมไหมแล้วก็จำนวนไข่ มันสามารถบอกถึงอายุของตัวเมียความสมบูรณ์ของตัวเมียรวมไปถึงมันมีโอกาสที่จะช่วยบอกเราได้ว่ามันเป็นตัวเมียตัวเดิมหรือเปล่าที่ขึ้นมาวางไข่ทุกปี
สิริชัยรักซื่อเจ้าหน้าที่ฝ่ายวิชาการอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานเป็นคนหนึ่งที่เข้าร่วมการสำรวจจระเข้สยามมาตั้งแต่ต้น
เจ้าหน้าที่เองรู้อยู่แล้วว่าแม่น้ำเพชรบุรีเนี่ย โดยเฉพาะในป่าลึกๆเนี่ยมันมีจระเข้ อาศัยอยู่นะครับเพียงแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะบันทึกภาพได้นะครับแต่ว่าหลังจากที่เราได้ภาพแรกมานะครับ ก็ทำให้มีการ เริ่มมีการสำรวจติดตามกันนะครับ เป็นต้นมานะครับ หลังจากนั้นนะครับ ที่สำคัญเลยคือ เราไปเจอ รังนะครับซึ่งมีการวางไข่ของจระเข้ครั้งแรกนะครับ ก็ประมาณปี 2550 นะครับ ที่วังขาหลังจากการเจอรังครั้งนั้นนะครับก็ทำให้เราทางอุทยานเนี่ยนะครับ ก็ ขึ้นไปเฝ้าแล้วก็สำรวจบริเวณวังขากันเป็นประจำทุกปีนะครับ ในบางปีก็อาจจะไม่พบบ้างนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะพบรัง เป็นประจำทุกปี
ภาพถ่ายที่นำมาสู่การสำรวจจระเข้สยามในป่าแก่งกระจานเป็นภาพจากกล้องดักถ่าย WCS ประเทศไทยที่วางไว้ดักถ่ายภาพเสือโคร่งบริเวณริมแม่น้ำเพชรบุรีเมื่อปี 2544 แต่ถ่ายภาพจระเข้ได้ด้วยความบังเอิญ หลังจากเก็บข้อมูลต่างๆเรียบร้อยแล้วก็ถึงเวลาที่จะนำไข่ออกจากรัง
ลักษณะไหนลักษณะนั้นนะ เสียครับ
เสีย
เสียนะ
โดยสรุปแล้วปีที่แล้วนี่ก็คือ 100% รังถูกทำลายไป 100% นะนี่ก็เป็น <coughs> มัน เป็นสิ่งที่บอก เราหรือว่ายืนยันกับเราว่า ถ้าเราไม่มีการเข้าไปช่วยหรือจัดการ ช่วยเขาเนี่ยจระเข้ ในพื้นที่เนี่ย ไม่สามารถจะ เขาเรียกจะสืบพันธุ์ต่อไปได้แน่นอนนะฮะตอนนี้มันก็เหมือนกับเป็น ประชากรที่ตายแล้วในด้าน ทางด้านนิเวศวิทยานะครับ
หลังการสำรวจครั้งแรกในช่วงเดือนมิถุนายน 2563 อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานได้ส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปค้นหารังจระเข้อีกหลายครั้งแต่ไม่พบร่องรอยใดๆ เพื่อยืนยันการคงอยู่ของจระเข้สยามตามธรรมชาติทีมสารคดีแก่งกระจานสู่มรดกโลกตัดสินใจที่จะเฝ้ารอเพื่อรอเก็บภาพในจุดที่จระเข้มักขึ้นมารับแสงแดด หลังจากนั่งเฝ้าดูอยู่หลายวัน ในที่สุดเป้าหมายของเราก็ลอยตัวขึ้นสู่ผิวน้ำ
สถานภาพของจระเข้น้ำจืดหรือว่าจระเข้สยามเนี่ยครับ ตอนนี้ทั่วโลกก็ ถือว่าเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์อย่างยิ่งนะครับ critically endangered ใช่ไหมครับ เพราะว่าจริงๆในธรรมชาติเนี่ย เขาถูกคุกคามแล้วก็เหลือน้อยมากเพราะว่า อดีตในเรื่องของทัศนคติที่คนมีต่อจระเข้มันมีแต่ด้านลบเป็นหลัก คนก็ ดูแล้วหน้าตามันไม่เป็นมิตรนะครับแล้วก็ ผสมกับเรื่องเล่าต่างๆ ซึ่ง ส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ได้มาจากจระเข้ น้ำจืดจระเข้สยาม โดยตรงนะครับมาจากจระเข้อื่นจระเข้น้ำเค็มอะไรต่างๆที่เขาอาจจะดูร้ายกว่าแล้วก็ทำให้เรื่องเล่ามันดูน่ากลัวแล้วก็คน ก็เหมารวมไปเลยว่าจระเข้ทุกชนิดจะต้องดูร้ายแล้วก็ ถ้าอยู่ร่วมกันเมื่อไหร่เนี่ยก็ ไม่น่าจะปลอดภัยเขาก็กำจัดจระเข้พวกนั้นไปจากการสืบประวัติเนี่ยทำให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วจระเข้ น้ำจืดโดยในธรรมชาติของแก่งกระจานมีมานานแล้วข้อมูลจากคนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่นี้ ก่อนที่จะมีอุทยานครับคนที่เคยล่าจระเข้ ขายให้กับฟาร์มก่อนที่จะมีอุทยาน มันก็ทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นแล้วก็เขาเรียกเหมือนเป็นไทม์ไลน์ครับว่าจริงๆแล้วจระเข้น้ำจืดในพื้นที่เนี่ยมันหายากมาตั้งแต่ 20-30 ปีที่แล้วแล้วครับ
จากการสำรวจจระเข้สยามในแม่น้ำเพชรบุรี ช่วงหลายปีที่ผ่านมายังทำให้พบปัญหาจระเข้ในการขยายพันธุ์ตามธรรมชาติ
จากการสำรวจ จระเข้ทั้งตามลำน้ำแล้วก็จากข้อมูลรัง ก็ช่วยให้ สิ่งที่เราเห็นก็คือว่าจำนวนจระเข้ที่เหลืออยู่ในธรรมชาติของแก่งกระจานเนี่ยจริงเหลือน้อยมากอันนี้ก็ไม่ ได้เกินจากที่เราคาดไว้นะครับแต่ข้อมูล ที่เรายืนยันได้จากการสำรวจก็คือว่า อย่างน้อยมีพื้นที่ที่เขาใช้เนี่ยอยู่3จุดตลอดลำน้ำเพชรบุรีที่เราสำรวจนะครับแล้วก็พื้นที่หลักๆที่เขาใช้ก็จะเป็นพื้นที่ที่เขาขึ้นมาทำรังวางไข่ทุกปี ซึ่งจากการที่เราติดตาม ต่อเนื่องกันหลายปีเนี่ยครับ เราค่อนข้างมั่นใจว่ามันน่าจะเป็นจระเข้ตัวเมียตัวเดิมหรือว่ามีไม่เกิน2ตัว 2-3 ตัวเงี้ยครับที่เขามาทำรังวางไข่เพราะว่า ลักษณะของรังหรือจำนวนไข่ที่เรา เรคคอร์ดไว้นะฮะ มันค่อนข้าง นะครับ นิ่งอะไรฮะแล้วก็มัน แทบทุกปีเนี่ยมันไม่มีเชื้อซึ่งก็แสดงให้เห็นว่ามันอาจจะ ไม่มีตัวผู้ในพื้นที่ในรัศมีที่ตัวเมียตัวนี้อยู่ที่เราติดตามรังนะฮะ ซึ่งแต่เราก็ยังไม่ตัดความเป็นไปได้ในพื้นที่ทางตอนบนที่เราไม่ค่อยได้สำรวจนะครับหรือว่า อย่างที่บางกลอยที่เรายังไม่ค่อยได้ไปสำรวจนี่ฮะแม่น้ำบางกลอยทางด้านเหนือ
นอกจากแหล่งที่เราพบบริเวณวังคา ที่บริเวณเหนือหมู่บ้านโป่งลึกบางกอยนะครับ เรายังพบบริเวณอื่นๆของอุทยานชาตินะครับบริเวณห้วยแม่ประดน บริเวณต้นน้ำเพชรบุรี นะครับซึ่งประชากรเนี่ยขณะปัจจุบันเนี่ยมีร่องรอยการพบไม่ถึง5ตัว นะครับซึ่งมีความพยายามที่จะพยายามรักนะครับซึ่งส่วนหนึ่งก็คือความถี่ในการลาดตระเวนในริมน้ำแน่นอนว่าพื้นที่เราได้ยกระดับความสำคัญ ในการเป็นพื้นที่มรดกของโลก นะครับตัวจระเข้เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นสัตว์ที่สำคัญที่เป็นตัวชี้วัดถึงความสำคัญของระบบนิเวศ ซึ่งในประเทศไทยจระเข้น้ำจืดที่อาศัยอยู่ได้มีอยู่ในธรรมชาติมีน้อย ก็ย่อมทำให้พื้นที่นี้ได้รับการสำคัญที่คุ้มครองดูแลแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าชนิดนี้นะครับซึ่งบริเวณต้นแม่น้ำเพชรบุรีเนี่ยยังมีข้อมูลที่เราต้องสำรวจอีกมากว่าจะมีจระเข้อยู่จำนวนชนิดจำนวนกี่ตัวนะครับซึ่งจะพบบริเวณใดนะครับจะได้มีการอนุรักษ์อย่างเข้มข้นขึ้น
เราก็มีแผนที่จะสำรวจใหม่ นะครับเพื่อที่จะ ครอบคลุมแล้วก็ให้เห็นความชัดเจน ของ การใช้พื้นที่ของจระเข้แล้วก็สัตว์อื่นๆในแม่น้ำเพชรบุรีให้ชัดเจนมากขึ้นครับตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการ ศึกษาความเป็นไปได้อยู่ว่าจะสำรวจกันอีกครั้งยังไงกันครับ เราก็คิดกันว่าอาจจะต้องมีกล้องดักถ่าย จำนวนหนึ่งที่จะช่วยยืนยันได้ว่า จุดที่เราเจอเนี่ยร่องรอยที่เราเจอมันเป็นจระเข้จริงๆกี่ตัวอาจจะมีโอกาสที่เราบันทึกภาพจระเข้ได้มากกว่า1ตัวในเวลาเดียวกันเงี้ยเราก็จะยืนยันได้ว่า มันมีมากกว่าที่เราคิดเนี่ย มีมากกว่า1ตัวแน่ๆแล้วมันมีอย่างน้อยกี่ตัวอะไรเงี้ยครับ
ซึ่งการสำรวจรอบใหม่ จะครอบคลุมพื้นที่ลำน้ำสาขาต่างๆในช่วงต้นแม่น้ำเพชรบุรีที่มีความเป็นไปได้ว่ายังคงมีจระเข้สยามอาศัยอยู่ตามธรรมชาติทั้งแม่น้ำบางกลอย และห้วยแม่ประดนซึ่งจะทำให้เรารู้สถานะที่แท้จริงของพวกมันและสามารถนำข้อมูลที่ได้มาใช้ในการกำหนดแนวทางในการอนุรักษ์จระเข้สยามสายพันธุ์แท้ให้อยู่คู่กับประเทศไทยต่อไป